คือจริงๆอ่ะเรื่องนี้ นกก็มีคุยกับพี่พลมานานแล้วแหละ ถ้ามาถึงเวลาจริงๆอ่ะ พี่พลแกก็บอกว่า ไม่ต้องรั้งเขาไว้ เขาไม่ชอบไง ให้มาเจาะหรือว่าอะไรกับเขา ยิ่งถ้าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอะไรแบบนี้เขาบอกว่า ไม่ต้องยื้อ ให้ปล่อยเขาไปเลย
เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะ และก็ยอมรับความจริง ความตายอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
จ้ะพี่ คือนกอ่ะก็ตัดใจได้แล้วแหละ ทำตามที่ สัญญากับพี่เขาไว้อ่ะ
ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะ นกจะให้เขากลับบ้านหรืออยู่ที่กรุงเทพนี่ล่ะ
ก็ต้อง ฟังหมอดูอีกทีอะค่ะ ถ้าหมอเขาให้กลับได้ นกก็จะพาเขากลับบ้าน